เห็ดเนี่ยสำคัญคือตรงที่ว่ามันมีโปรตีนนะครับ เป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญและเป็นโปรตีนที่บริสุทธิ์ที่ไม่ใช่เป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นการกินเห็ดเนี่ยมันจึงเป็นโปรตีนที่มาจากเห็ดไม่ใช่มาจากสัตว์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะบำรุงร่างกายได้ในสมัย โบราณนะครับเขาใช้เห็ดเนี่ยเป็นพืชวัตถุเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับที่เอาไว้สำหรับ รักษาโรคต่างๆรวมกับตำรับยาแผนโบราณของเรานะครับ
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป
ครับถ้าว่ามาพูดถึงเรื่องเห็ดนะครับประเทศไทยเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า biodiversity คือความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วเห็ดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีมากมายนะครับที่เป็นคุณประโยชน์กับร่างกายของเรานะครับ เห็ดเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทประเภทหนึ่งก็คือเห็ดทานทั่วไปนะครับ ที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้นะครับและอีกเห็ดประเภทหนึ่งก็คือเห็ดที่เป็นยาทางการแพทย์นะครับซึ่งเห็ดที่เรากินทั่วไปเนี่ยก็มีสารสำคัญหลายหลายอย่างที่จะช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานของเรานะครับเพราะในเห็ดเนี่ยมันจะมีโพลีแซคคาไรด์ตัวโพลีแซคคาไรด์เนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานของเราทำให้ natural killer ของเราเนี่ยมันเพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็เห็ดเนี่ยมันสามารถที่จะลดคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็ลดความดันแล้วก็ไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยนะครับซึ่งเห็ดในแต่ละชนิดที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี่ยถ้าเรากินประมาณ 3-4 ชนิดต่อมื้อต่อวันนะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มภูมิต้านทานได้เป็นอย่างดีนะครับและเห็ดเนี่ยสำคัญคือตรงที่ว่ามันมีโปรตีนนะครับ เป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญและเป็นโปรตีนที่บริสุทธิ์ที่ไม่ใช่เป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นการกินเห็ดเนี่ยมันจึงเป็นโปรตีนที่มาจากเห็ดไม่ใช่มาจากสัตว์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะบำรุงร่างกายได้ในสมัย โบราณนะครับเขาใช้เห็ดเนี่ยเป็นพืชวัตถุเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับที่เอาไว้สำหรับ รักษาโรคต่างๆรวมกับตำรับยาแผนโบราณของเรานะครับ เห็ด ที่ใช้ก็คือจะมีพวกเห็ดฟางนะครับเห็ดนางรมเห็ดนางฟ้าเห็ดหูหนูเห็ดเป๋าฮื้อนะครับแล้วตอนนี้ก็จะมีเห็ดตัวใหม่ๆก็คือเห็ดตีนแรดเห็ดมิลกี้ เห็ด เยื่อไผ่ เห็ดกระบูน เห็ดถั่งเช่า เห็ดหลินจือ เห็ดกระถินพิมาน แล้วก็เห็ดแชมปิญองสีน้ำตาล ซึ่งเหล่านี้นะครับ มีสารสำคัญที่จะช่วยทำให้ระบบของร่างกายเราเนี่ย มีความสมบูรณ์นะครับ โดยธรรมชาติ จะเน้นไปที่เห็ดหลินจือนะครับ เพราะเห็ดหลินจือเนี่ยจะช่วย 3 ระบบในร่างกายของเราก็คือทางเดินอาหาร ทางเดินหายใจ แล้วก็ไหลเวียนของโลหิตนะครับ ส่วนเห็ดเยื่อไผ่เนี่ยจะช่วยเสริมภูมิต้านทาน และเห็ดนมเสือเนี่ยจะช่วยรักษาเรื่องเกี่ยวกับการอาการอักเสบได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนเห็ดถั่งเช่าเนี่ยจะต้องเป็นเห็ดถั่งเช่าแท้ๆนะครับ ที่เป็นเห็ดถั่งเช่าสีทอง ก็จะเพิ่มปริมาณออกซิเจนในร่างกายของเรา ถ้าเผื่อเรากินเห็ดหลากหลายชนิดเข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยเสริมภูมิต้านทานของเรา และก็ทำให้ระบบร่างกายของเราเนี่ยมีความ แข็งแรงแล้วก็มีความ สมดุลนะครับ ดังนั้นถ้าเผื่อท่านใดที่สนใจที่จะเพิ่มภูมิต้านทานให้กับตัวเองในช่วงโควิดเนี่ยเราก็พยายามหาเห็ดนะครับมาปลูกเองหรืออาจจะซื้อเห็ดตามโรงเพาะเห็ดนะครับ หรือในตลาดก็ได้นะครับ เอามาทำโดยเฉพาะต้มยำนะครับ ต้มยำนี่สำคัญมาก เพราะว่ามันจะมีเห็ดอยู่ด้วย แล้วก็จะมี อะไรอะเครื่องสมุนไพรต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย ทั้งกินนะครับ แล้วก็ทั้งสูดดมนะครับ แล้วก็ได้รสชาติ แล้วก็ได้ คุณประโยชน์ครบถ้วนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญตรงที่ว่าเราจะต้อง กินเขาในระดับที่มันพอเหมาะนะครับ และเราก็จะได้มีภูมิต้านทาน แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพตัวเราเองให้ปลอดภัยจากโควิดได้ด้วยครับ
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป